อร่อย
เพลินพุงบุฟเฟ่ครับผม
อร่อยนะ
ทานไม่อั้นครับผมก็เลือกกันเลยนะครับอันนี้ประเดิมด้วยข้าวขาหมู ขนมจีน มีทั้งหมด สามอย่าง ครับผมมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย มีข้าวขาหมูด้วยเลยครับผมมาอลังการเลย รสชาติเป็นไงครับผมอ่า นี่เห็นไหม คนเยอะมากเลยครับเนี่ยตำรวจ ครับผม อยู่ ลงสะพานนนทวีมานะครับผมเป็นแยก ที่จะเลี้ยวไป ประทุมฝั่งตรงข้ามนะครับผมเมืองปทุมนี่ฮะ คนแน่นเอียดเลยครับผมเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับถ้าเพิ่มน้ำอีกเท่าไหร่ สิบบาทเท่านั้นเองครับผมก็ มาทานกันได้ครับอร่อยด้วยครับไม่ใช่ปริมาณเยอะอย่างเดียวนะครับ นี่ผมลองข้าวขาหมูก่อนอืม ซดน้ำก่อน อืม อืมโอเคคน ชาติรสชาติดีเลย ได้ ครับผม อืมโอเคครับผม มาลองกันนะครับอร่อยมาก